Good morning ครับ สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆ ก็เมื่อวานเมื่อวานติดไฟไป สามดวง ย้ายกล้อง แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จอะ แต่ต้องกลับแล้ว วันนี้ กลับเรือรอบ สิบเอ็ดโมงครับ ส่วนที่เหลืออาจจะต้องให้ให้เพื่อนลงมาช่วยดูให้ให้เพื่อนลงมาช่วยช่วยช่วยทำให้เพราะว่าไม่ทันครับ พรุ่งนี้ต้องไปฉีดเอ่อพรุ่งนี้ต้องไป ตรวจโควิดเรายี่สิบสามบินละ มันฉุกละหุกมากเลยก็ ทำยังไงได้ต้องต้อง ต้องรอครั้งหน้านะครับครั้งนี้เอาไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวแพ็คของนะครับเก็บของแล้วก็ กลับขึ้นฝั่ง เมื่อวานนะครับก็มีฉีด <laughs> สวัสดีพี่เอก
ไม่ เมื่อวานนครปฐมพบอีกสี่ร้อย
สี่ร้อยเลยเหรอพี่
ครับโรงงาน ก็ออกข่าวอยู่
โอ้พี่
ที่นครปฐม สี่ร้อย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หนัก หนัก กำลังกำลังคุยคุยกับพี่พี่ข้างบ้านเรื่องโควิดนะครับคุยกันว่าตอนนี้ที่เกาะเนี่ยฉีดกันหมดทุกคนแล้วนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็คือยังไม่ได้ฉีด แล้วก็ลงมาเนี่ยครับหลายๆท่านก็ไม่ได้ใส่หน้ากาก ก็เลยเป็นห่วงกันแล้วก็คุยกันเรื่องเนี่ยครับตัวตัวเลขว่าจังหวัดไหนเป็นยังไงอะไรๆอย่างนี้ นั่นแหละครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาดูก่อนว่า ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็มีเมื่อวานมีอะไรบ้างไฟก็มี ไฟมีอันนี้นะครับแล้วก็กล้อง กล้องมีอันนี้ แล้วก็มี ไฟจะมีอีกสองที่ครับก็คือ นี่อันหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเหลือ ติดม่านครับผมจะติดม่านตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า นี่เดี๋ยวจะติด ติดม่านตรงนี้ครับปิดม่านตรงนี้ไป แล้วก็ต้องมียาแนว โอ้อะไรอย่าง เดี๋ยวพาพาพาดูตรงนี้นิดนึงครับ ห้องห้องที่เนี่ยมันเจ๋งอย่างตรงไหนรู้ป่ะคือ พระอาทิตย์ขึ้นหน้าห้องเลยนี่ เห็นไหมครับ ก็คือเปิดประตูมา พระอาทิตย์อยู่นี่เลย ชั้นล่างก็มีขอโทษด้วยครับรกมากเลย <laughs> ยังไม่ได้เก็บของเลย อ๋อชั้นสองก็เหมือนกันครับชั้นสองก็จะ นี่ครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน ก็คืออยู่ในห้องเนี่ยครับ นอนอยู่บน นอนบนเตียง เห็นไหมครับ นอนบนเตียงก็เห็นพระอาทิตย์ ขึ้น ได้เลย ก็ยังจะมีตรง แต่ว่าที่ผมว่าเจ๋งมากๆคือดาดฟ้าเนี่ยแหละครับ เพราะดาดฟ้ามันเห็นแบบ เห็นหมดเลยนะ นี่ เต็มเต็ม ผมชอบขึ้นมาตอนเช้าครับ มา ดูทะเล มาดูชายหาด เนี่ยครับ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องไป แพ็คกระเป๋านะครับ เก็บของ เก็บบ้าน เตรียมตัวกลับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องไป หาอะไรกินก่อน หิวมากเลย